สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีลักษณะอากาศบ้างค่ะ แต่เป็นที่อากาศผิวนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ตรวจพบนะคะกลุ่มเมฆนะคะ หนาแน่นอยู่บริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจพบนะคะกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณนะคะ ทะเลอันดามัน แล้วก็บริเวณจังหวัดระนองค่ะ ภาพเรดาร์สทิงพาค่ะ ตรวจพบนะคะกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ บริเวณจังหวัดนะคะ ระนองและจังหวัดตรังค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบห้าจุดสี่ เซลเซียส ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ วัดฝนสูงสุดได้นะคะ ห้าสิบห้าจุดสาม มิลลิเมตร ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ ก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของค่ะ ส่วนจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลาค่ะ มีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก แล้วก็ฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลมกรรโชกกันด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยค่ะ เป็นลมตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศช่วง เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้ฝั่งตะวันบนนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ค่ะ จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ฝนจะลดลงอยู่ที่ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันล่างนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนหนักได้บางแห่งค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ฝนจะลดลงเช่นกันค่ะ อยู่ร้อยละสี่สิบของทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube นะคะ เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับ